มาแล้วซ้อนเนาะโอ้ยแซ่บหลาย
มาแล้วค่ะพี่น้องคะว้าว สีคุณอย่าดูถูกสีนะคะซิมอีหลีโอ้ยเผ็ดอีหลีของแซ่บ มาค่ะ เนาะ จริงๆแล้วเรานั่งบนห้างน้อยไงไม่มีที่ตั้งที่จะเห็นแบบเราเยจ๋ากินที่บ้านที่เบลเยียมนะคะ โอ้ยทั้งเส้นทั้งมะละกอ ทั้งข้าวโพดทั้งมะละกออยู่ เว้าก็ได้ ยันยัดเว้า ตุ้ยน้ำปลาร้า อือหือ อือหือได้น้ำจิ้มมาอีกหน่อย หากินเป็นหน้า
เคยกินบ่บ้านเจ้าอ่ะ
ของแซ่บล่ะ ของแซ่บนะฮะ ยายบอกจากคำที่เนี่ย
อ๋อบ่ได้เพราะว่าเจ้าซื้อจ้ะ
อืม ผักก็เก็บจากสวน สุดยอด
โอเคป่ะ
แซ่บเลย แซ่บเลย อ่ะมาดูหน้าตา ว่าชี้จัดขนาดไหนสองพี่น้อง ตาแจ้งสวงวะ ตาแจ้งสวงวะ
ป่านนั้นยังเอิ้นแม่กิน
แม่บอกปานนั้นยังเอิ้นแม่กินมาสั่นน้ำลายแตกน้ำ มาอย่าให้ตกเด้อความบึบอดเด้อ
จากกาวา
สังกาวะความบึบนี่อดเด้อนี่วางกระติบข้าวเหนียวเนี่ย เอาให้มันหนักกว่าตี
โอ้น่าจะเป็นโคก
นี่นะได้อยู่ได้อยู่
เกิน
ช่วยกันพยุง
อืม บ่มีเวลาพยุงนะเซฟ
อันนี้หอยปังมาตี
อืม
แซ่บแซ่บค่ะ หาเวที บ่ได้ท่า โอ้ยตอน น้องน้ำ แซ่บลูก
น้องน้ำเป็นเด็กเส้น น้องน้ำเป็นเด็กเส้น
ค่าน้ำ ค่า
อืม
จังหวัดเลย
อือหือ หนู ถ้วยน้ำพริกเมื่อเช้าเอามาให้หน่อยดิ เอามาตุ้ยอันนี้ต่อ <laughs> จะกินอะไรเนี่ย ยายจ๋าจะกินอะไรแน่เบิ่งหมา เอ้ยกินเพียเด้อพี่น้องเด้อหอยโอนต้น
น้ำปลาอยู่ข้างนอก
เนี่ยหยอดเลย หยอดมันเอาจวด
จ้าซื้อเหล้าให้จากขวดเด้อ
ให้ไผ่
ให้แม่เนี่ย
เฮ็ดหยัง
เบิดแล้ว ดองไว้อีกเด้
เหล้ากับน้ำส้มสายช
มันใช้ได้กว่าเนี้
ู
ใช้ได้น้ำใส่สูอะไร
จริง
แล้วก็ยาสุน
นะนึก ยาสุนแม่เม
เอาเดี๋ยวทำสูตรเดี๋ยวทำสูตรเวลาทำบอกด้วยเดี๋ยวจะลง YouTube เผื่อนั่นเพราะว่าปกติยายจ๋ากลับมาเนาะเวลาทำกินอย่างเงี้ย
เอ อยายาเลยแล้ว อันนี้ก็ยายกว่าเนี่ยบอกว่าแม่ลงสองเที่ยเที่ยที่สามนี่ไงมันที่นี่
อือหือ มดเข้าบ้านสูตรมดไม่เข้าบ้านนะคะ
เหล้า
มารอบนี้ดีจังเลย
ป้านึกเป็นคนบอก
มาทำสูตรเผื่อให้พี่น้อง ป้าป้าน้าอาทางไทย ลง บอกจริงๆทุกครั้งเนาะเวลาทำเศษอาหารทิ้งไว้ในบ้านในอะไรเนี่ยมดเข้า อันนี้เห็นแล้วหายห่วงเลยปีเนี้ย
ค่าดูแลนะอย่างแพง เหล้าขาว1 ขวด
อย่าเพิ่งบอกสูตรอย่าเพิ่งบอกสูตร <laughs> เพราะอะไรไหม
ก็หมดซ้ำเท่านี้นะเนี่ย
เดี๋ยวทำวิดีโอนะคะติดตาม เคล็ดลับมาจากไหนพี่ เอามาจากไหน ของแป๊บเหรอ
ไปเรียน สูตรเกี่ยวกับพวกโคกหนองนาโมเดล ผ่าน YouTube แต่ไม่รู้ว่าช่องใคร
ผ่าน YouTube เหมือนกัน
อืม
อันนี้ ก็การันตีเลยมาบ้านปีนี้มดไม่เข้าบ้าน ตา มาคั่วตำตีนสักคำไหม ติดพริก2 เม็ดกับยายเอาสินะ
เมื่อกี้เอาพริกกินไป กินเป็นเม็ดเลย
แซ่บพี่น้องค่ะ
อยู่ใต้น้ำ ใต้กระแสน้ำนะครับ ก็
ของแซ่บ
จะถูกน้ำท่วมเป็นธรรมดา
ลวกนึ่งก็แซ่บ
นะครับผม ถ้าต้นน้ำฝนตกหนัก
เห็นเขาตำข้าวโพดใส่
อะไรนะครับผม
นี่ใส่ข้าวโพดด้วยนะข้าวโพดข้าวเหนียว
โอเคครับเดี๋ยวผมจะพา พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ FC นะครับ ขับรถ นะครับ
น้ำท่วมหล่มสัก บ่าวตั้ม ไลฟ์สดน้ำท่วมหล่มสักนะฮะ
แสดงว่าเพิ่นอยู่ลม
อือหือ ไปแล้วไปทะเลาะกันแล้ว วันนี้เมนูหอยทั้งวัน เมื่อเช้าก็แกงอ่อมหอยอีจิ ตอนนี้
ตำหอยอ้นต้น
ตำหอยอ้นต้น แถมซุปเปอร์ตีน
ก็มีเจ้าหน้าที่นะครับ น่าจะเอาเรือนะครับมาสมทบช่วยเหลือนะครับ ชาวบ้าน
ในเทศบาลเนี่ยนะ
อืม
น้ำท่วมในเมืองเทศบาลหล่มสัก มะเขือจากต้น เก็บมาอย่างละนิดละหน่อย
เก็บมาข้ามคืนแล้วกินบ่แซ่บ
มา
มันก็ต้องเก็บมื้อนี้กินมื้อนี้เวลาผักสด
ของไม่
มันจะได้เป็นของใหม่ ข้าวโพดก็หักมาเมื่อเช้าต้มไว้ ก็มาซอยๆใส่
มีแหง
กระปูกระน้ำท่วมมา
ขอซ้อนช่วยปลาร้าด้วยนะ น้ำผังรัง
เนี่ยที่จะเผ็ดเพราะว่าเอาพริกกลับมาสี
โอ้ตำบะแตก <laughs> เป็นตอนตอนยายจ๋าตำพริกบะแตก
เจ้าหน้าที่ตกใจนะครับ นี้จะเป็นเจ้าหน้าที่ตกใจหรือเปล่าแล้วก็
ข้าวโพดข้าวเหนียว
หวาน
หวานอร่อย มันถามว่าปกติเขากินแต่ข้าวโพด อะไรนะ
เหลืองๆข้าวโพดหวาน
ที่เห็นในนั้นเนาะ เอาหอยเชอรี่ต้องเอานี่ออกด้วยป่ะ
ใช่
เว้ยเมื่อกี้กินไปกี่เม็ดแล้ว
ก็เป็น พุทธบาทนะครับ ตัวติดลิขสิทธิ์นะครับผม
มันจะมีหอยปังด้วยหอยเชอรี่ด้วยเนาะ
เชอรี่ต้องเอาตาออก กินมากแล้วปวดหัว เมา
สะใจ
เป็นน้ำใจจากบริษัท ขนาดใหญ่บริษัทหนึ่งนะครับที่มาช่วย
แมงวันเริ่มมาแล้วได้กลิ่นปลาร้า
ท่วมนะครับ ที่อำเภอหล่มสักนะครับผม
พี่น้องไม่ต้องเชิญอ่ะ ขึ้นบ้านตีนก็ไม่ล้าง นิสัยไม่ดี
ตอนนี้นะครับน้ำก็เข้าท่วมนะครับในเขต ชุมชนนะครับชุมชนหลายชุมชนแล้วนะครับ
มันใช่มากเลยอ่ะ
ท่วม
สะใจ
นะครับ
ยังพูดไม่ได้ กินเต็มปาก
บรรยากาศนะ
ผัก
อันนี้บรรยากาศครึ้มๆ ดูแล้วยังไม่ฟินนะ ถ้ากินตอนแดดร้อนๆ
เหงื่อแตกด้วยจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด
สุดยอด
ลมย่อยๆลมวอยๆนะคะวันนี้ เขาค้อพูดถึงเนาะมันก็ครึ้มฝนปล่อยมาวิ่งไปของสีไปลงเขาไปลงลมสักบด <laughs> แต่ว่าน้ำไหลเขาเนาะพูดถึงน้ำไหลเขา เทศบาลลมสักน้ำท่วมตอนนี้ ฮะดู YouTube บ่าวต้อมเนาะ บ่าวต้อม Channel นะคะ เขากิน
ใจเกินแล้วสวัสดี
หาอยู่หากิน
ครับแม่บ้านไปพักครับผม บ้านไปพักสวัสดี
เมียฝรั่งซกมกอดอยากมากมาแค้นตีน
พี่น้อง ไว้ของมัก
จวบจวบ
งานการก็บ่รู้จักเฮ็ดมาตั้งก็กิน
เอาผัวว่าโทรที่ใดก็ที่ตะกินตะกิน เห็นแต่กินบ่เฮ็ดงานเฮ็ดกัน
แม่ก็ว่า กินอย่างเดียว
อืม
ความฝัน
เอ๊ะมันย่านอยู่นำ
ความสุขของยายจ๋าบ่ไปเที่ยวใดก็บ่มี
มันย่านอยู่นำที่เฮ้ยแกเข้าแรงเดียวมันมาเมื่อเช้านี้ปึ๊ดเดียว แม่ลูกอ่อนนะ
โอ้
มัน ย่านยึดมันไว้ที่
บ่ทุกข์สุโลก
ค่ะอีแมนโอ้แม่ก็ว่าง ก็ดีคือกันนะแม่ก็ยีบ่ได้คิดหน้าคิดหลัง ไปเย็บเลยอ่ะอยู่ว่ามันไปอยู่บ้านอีครูแล้วก็บ่รู้
ข้าวโพดข้าวเหนียวก็ตำแซ่บเด้อ
นัว
ผู้ใหญ่มา รถไถคนงานนึกว่าจะนกมา หยุดมาสามยอด อย่ามองต้นอันต้น เราอย่าเก็บเยอะเก็บแค่กิน <coughs> มันไม่มันแซ่บ อยู่บ้านแท้ๆไม่ได้กินหอยต้นหมดเจ้า ญาติหอยต้นน้อง
บ่ได้ว่ากินทุกมื้อจากแค่เด้อ
ยายเอาหอยต้นจากคำบ่
บ่แม่บ่ค่อยถือกับหอลุงต้น
บ่
แม่ถือกับ
หอยอีจิ
เอาแกงอ้อมแกงหอยหั่นแซ่บจังกว่านะได้กินยัง
แม่บ่กิน
บ่
มันยาก
ตามาเอาสักตีนไหม แล้ว
เอาเทละตีนบ่ก็มี
ไปทีละตีนนะตานะ
โอ้ยห้ามึงกูอีเสเฮ้ยเอาก็ไปงี้เล่าวันนึงนี่เด็ก เอาบ่เทละตีนนะน้อยนี่นะ
เอาเร็วทำนึงให้ชื่นใจเร็ว
บ่
ยุ่นนะไม่ชอบเคี้ยว
ไม่เสร็จไม่กิน
ฮะ
เอออย่างนั้นน่ะ ดีมากๆถ้าไม่เสร็จเราก็ไม่หยุด ตี 2ก็ได้
อันไหน
ก็ได้แมวน้ำใช้ตั้งหลายนี่นะน้อยเดียว หลายกว่านี้อย่างน้อยอย่างน้ำที่เรียอยู่นะ ไปก้มมันยังวิ่งวิ่งมันจะสูนพร้อมเลยเหรอบ่
อืม
แล้วน้ำส้มจะสูงบ่ละ
อันเฮ็ดไหมหรือว่าเฮ็ดไว้ก่อนแล้วเฮ็ดไว้ก่อน
เอาเฮ็ดไว้เป็นเดือนแล้วก็ลูกอันนี้ก็มื้อแรงกันเดี๋ยวไอ้น้ำเอ้ย คันพูดขึ้นมาไปซื้อเหล้ามาให้ย่าทีย่าจะกินเหล้า
น้ำส้มสายชู1 ขวด
เออน้ำส้มใส่ซู1 ขวดลูก ย่าหิวเหล้าแล้วย่าวิ่งแล้ววิ่งเวียนแล้ว
กินท้องตีน โอ้ตีนใหญ่
จะได้หมักไว้ของเก่าพร้อมเนาะอันขี้กากมันนะเนาะหนัง
กินไปก็ล่ำไปหลายตีนนะ
อืม
ขวดกระยุวุ่นเหรอพวะแม่คลองไว้พวะ โอ้มันเมาแท้ๆเว้ยแมงอันเนี้ย
ขี้กากมันฮะเอามาทอกออก ผสมน้ำโพะต้นไม้มันเป็นปุ๋ย
บล่าเอาใส่ปะหมักไปก่อน
แม่จะออกมาบอกมันเนอะ ซื้อมาเผื่อไว้เย็นด้วยจะไม่วิ่งล่ำไร
แม่เอาตังค์กับย่าแล้วย่ามีแล้วก็
ไหนก็ได้นะไม่มี
ย่ารักของเขา เมื่อเช้า โอ้ไม่ได้รักลูกสาวบ่ห้าไว้เลยพูดไม่ดีมั้ง เดี๋ยวเขาจะว่ามึงไว้ทำไมจับหัวให้ ขอโทษก่อนใครเป็นใครให้รู้มั่ง
ขยะออก
บอกงั้นที่ก็บอกว่าย่าเดี๋ยวอันนั้นออกให้นะเนี่ยเห็นไหมย่ามีตังค์นะ
เฮ้ย พอปูฝรั่งเดินไปตบหัวปั๊บปั๊บ
เอาเท่าไหร่ เอาจากขวด
เอา ขวดเดียว
สองขวดใหญ่ที่ฉันเอาขวดใหญ่อะ ขวดเท่าไหร่
มาถามค่อยพะนะ
ขวดเท่าไหร่
ไม่รู้นำตี
ถามน้องน้ำ
120
น้ำมันซื้อประจำ
119 บาท 119 บาท ใช่ปะ
บรู้อ่ะ
น้ำส้มสายชูก็ขวดใหญ่นะลูก
โอ้ผส มควันว่าวเลยกูเบิดเงิน
พี่ช่วยกินหน่อย
น้ำส้มสายชูพร้อม
เพราะสีแห้นปู
เอานมมาได้ก็เอานม
สองตีนพอ
น้ำส้มสายชูพร้อม
ฮะ
ก็เราสองขวด
เอานั้นมาเลยเอาแบงค์ร้อยไปเลย ขี้เกียจน้ำลาย
น้ำส้มสายชูขวดใหญ่1 ขวด
เท่าไหร่
เหล้า2 ขวด
น้ำส้มสายชูขวดเท่าไหร่
ไปหมดนี่แหละนะพวกนี้พอไปเรามา
นับไปแล้ว เผ็ด
เหล้าขวดใหญ่2 ขวดน้ำส้มใส่ซูขวดนึงขวด10 บาทน้ำนะ
ไม่
มันบอก
ไม่ใช่10 บาทน้ำส้มสายชูเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่ราคา10 บาท
ไม่ใช่อันขวดมันนะซัมนี่บอที่ตรงมาเทนะ
ขวดทอขวดน้ำบ่
ขวดใหญ่บ่เขาอะขวดใหญ่
ขวดใหญ่
เอากระตังไปเพื่อ มันวิ่งไปวิ่งมา
นั่นนะ อย่าลืมนะ เอาที่อยู่ในตู้เขานะน้ำมันเย็นนะ
อะไรอ่ะ
นมไอ้เรียบซอย นาเย็บอีกแล้วว่าบอจะพอจะรู้ว่า เอาบ่พ้นก็เอาไปของพุ่นแม่ค่ะกันยาวอ่ะยิงห้องหัวไหนพ้องคือกันควงไปไหนก็เอาของย่าไปเย็บเดี๋ยวคุณฮื้อหลังคาตรงนั้นออกให้มันก่อนน่ะ
สุดยอดพี่น้องจ๋า เอาแต่ข้าวโพด เอาไปแล้วต้น บอกเลยถามมืออยู่บ้านนี่กินมือนี่ ตึ๊บ
ถ้าตอนปลาร้าบ่ต้องซีกแล้วเขาก็มางบใส่กับบักพริกขังซี
โอ้กระดูกเด้
ย่ำ
มาออกจากน้อยแต่
ย่ำให้มันละเอียดละเอียดจังน้อย
ก็เลยแบบเคี้ยวสามคันหลื่นลึด ติดคอ
ระวังกันแล้วกันนี่ถึงชั้นนะ
ขอสีก มาเขี่ยเงินทีเนี้ย
แล้วกินข้าวบ่แล้วนะ
บ่
โอ้เดี๋ยวโหนทองมาทีนะ
มื้อเช้ากินไรแล้วข้าวเหนียว
กินแบบซุกลุกซุกลุกโอ้ยหัวหัวใหญ่จังเลยเอาอาหารออกบ่น่ะ ทั้งหัวน่ะ
อ๋อ
มันจะมีก็อาหารมันนะ นะ แต่ที่ว่าตาบรู้เดี๋ยวก็เมา
ออกอยู่
สองพี่น้องกินตำส้มพาดหนึ่งเบิดเลยค่ะ
สุดยอด อีหลี สดๆใหม่ๆ เก็บฝีมือแม่
อืม
ไข่นอกปลูกผักกรอบดีแท้
เนาะอือหือ
แล้วล่างบ่ได้น่ะ
ได้
สลัดน้ำพอจั่วจั่ว
โอ้แต่ว่าฝนตกหัก
เออธรรมชาติ แม่นบ่
อืม
ธรรมชาติหนอนก็ธรรมชาติ จุลินทรีย์
อืม
<laughs> อืม ยังแซ่บไปเพื่อน
อืม
เยอะ <laughs> มีคนยากกินของที่มันแซ่บอ่ะ
อืม อืม
อืม
ดอกสโหน
นั่นนะเขาเก็บมา3 ยอดเอามาแค่กิน กำลังพอดี
วางพออีกับว่าเลี้ยงเขา
อือหือ
ดอกสโหน
อืม
บ่มักกินแต่มัก
คนละตีนกัน
พออิ่มตีนนะ
อืมใส่ก่อนนะ
กินแต่ชอบปลูก
สองตีนพอ
อืมคนละเป็นสักตีน
ลูกหลานไปมาให้มันได้กินกันทุกคน
มาเป็นฝูง
เออ
เขาบอกว่า กินเพื่ออยู่ บ่ได้อยู่พอกินเต็มโบแมนเด้อช่วงเนี้ย
ตั้งใจซวบคักคัก
มาเพื่อกิน
บ่แม่นกินเลยครับ
<laughs> มาเพื่อกิน ผลพอได้อันนี้เขาเรียกว่าผลประโยชน์
ยำบ่แรก กลาง ย้ายมาตับตำอันคอห้อย
บ่เอาแฮนบ่
บ่เอา
บาย ใกล้มาเป็น10มั้ยเนี่ย
<laughs>
<laughs>
หอยกินตามโต๊ะ
แต่บอกเลยนะ โอ้ยเขากิน มิน เบิงกินผู้เดียว
ของแยกกินเขาเนี่ย
อือหือ อมยอกเล่นมาบอกให้ยัดนะอือหือยัดใจ
ผู้อยู่บ้านกินดุ
อือหือ อือหือ
ปีหน้ามากินหอยป้านะ
อืม
ปีนี้กินหอยอ้นโต้นกับหอยอีจิ ปีหน้าหอยป้าใหญ่กว่านี้
อือหือ
4 นิ้วอาย
บายหอยป้าพะนะ
ปีหน้า
หอยป้าใหญ่สี่นิ้วอาย
อื้อหือ
ยิ่งแก่ยิ่งใหญ่ จ้าไม่มียานเต่งและตึง
อื้อหือ
ตึงยันฮู้
อื้อหือ คักหลายเด้อ
ปีนี้ยังตึงประมาณนี้ปีหน้าจะตึงขนาดไหนคิดดูเอา
โอ้โหสวดลวดนะคะพี่น้องอ่ะ เหลือหอยอยู่6 ตัว พอแค่นี้อะไรยักอายเอาไปแค่ทางหลัง <laughs> 6 ตัวที่ถามว่า จะกินไหมกินค่ะ
บ่เหลีย
บะเหลีย ไปก่อนเด้อ
บายบาย
ยักอาย โอ้สุกมกคัก เมียฝรั่งเบลเยียม
หลับบ่ได้